สวัสดีค่ะ สวัสดี สบายดี พี่พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง YouTube แพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า ทุกคนวันนี้น้องแพรวาก็จะพาเข้าไปเที่ยวในข้างในนะคะ หอพระราชวังนั่นเองนะคะ ทุกคนว่าจะเป็นยังไงบ้างนี่ก็เป็นครั้งแรกของแพรวานะคะ ที่แพรวาจะได้เข้ามาเที่ยวชมเนาะใน อ่าในวัดพระแก้วนะคะ ทุกคนเนาะหลังจากที่เราได้เที่ยวชมพระแก้วมรกตแล้วก็ไปกราบไหว้ขอพรอะไรต่างๆ นานานะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาเที่ยวในอันนี้อีกข้างในอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ทุกคนแพรวาก็มากับทัวร์ ที่เขาพานักท่องเที่ยวมาทุกคนถ้า ถ้าไม่มี อ่า คณะทัวร์นะทุกคนที่มาเที่ยวแพรวาก็คงไม่รู้เนาะว่ามีอีกจุดหนึ่งเพราะว่าแพรวาก็คงจะได้อยู่แต่ด้านในตรงนั้น แล้วก็คงจะได้ออกมานะคะ แต่อันนี้ก็คือมีนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะคะ ไปชมกันเลยว่าข้างในจะสวยงามขนาดไหนนะคะ ก่อนที่จะไปดูก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้แพรวาด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจค่ะ โอเค เราไปเจอกันเลย ด้านหลังก็จะเป็นดอกไม้สวยงามมากค่ะ ต่อไป ปล่อยให้เขาเข้าไปก่อนแล้วเราเข้าไปทีหลัง อือหือพาหลูมาเที่ยว ไปจากไหนลูกละทาย น่ารักจัง <laughs> วันนี้เหนื่อยแล้ว ไป เราไม่มี ทุกคนคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ไป นี่ค่ะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะแยะไป เข้าไปด้านในกัน นี่นะคะ เรากำลังจะเข้าไปด้านในนะคะ นี่เลย เดี๋ยวจะให้ดูด้านในค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ อันนี้คือด้านในนะ ด้านในพระราชวัง ดูอะไรไม่รู้ สวยงาม นี่เลย เที่ยวชม อย่างสวยงาม สวยมากเนาะ ถ้าเย็นๆกว่านี้คงจะสวยมาก นี่เลย คนที่ทำเบญจรงค์อ่ะ จะแบบนี้เลย สวยงามตกแต่ง เหมือนเจ้านายคนเก่าอ่ะ ของแพรวานะคะ ก็จะขายเบญจรงค์เนาะ ทำเบญจรงค์ส่งออกทั้งไทยและเทศนะคะ ทุกคน ทั้งไทยและต่างประเทศค่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาให้เราเดินไหม เดี๋ยวเราต้องอ่านป้ายก่อน ขอความร่วมมือไม่ให้ผ่านเส้นทางนี้ ก็คือเราไม่สามารถที่จะเดินเหยียบสนามหญ้าไปได้นะคะ เราก็ต้องอ่านป้ายดูก่อนนะคะ ทุกคนเนาะ เราก็ให้ความร่วมมือค่ะ
เขาทำได้ยังไง
นี่ค่ะ เขาทำได้ยังไง น้องรัฐสงสัยว่าเขาทำได้ยังไง ทำไมเขาตกแต่งกิ่งไม้ให้สวยงามขนาดนี้อะ พี่ถ่ายรูปให้ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สวยมาก บอกแล้วมันสวย เขาทำได้ยังไง ต้นไม้อะ คือไม่รู้ อ่ะ น้องรัฐ ยืนมาสวย สวยมากทุกคน สวยสุดๆ ไป เนี่ยค่ะ คือตรงนี้จะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเยอะ เพราะว่าไม่ได้มีอะไรให้เราชื่นชมมากมาย แต่อยากจะบอกว่าสวยมากค่ะ นี่เลย นี่นะคะ นี่ค่ะ สวยงาม สวยทั้งคน สวยทั้งดอกไม้ แล้วก็สวยทั้งสถานที่ <laughs> พี่น้อง คลิปนี้บ่ต้องมีหยังหลาย เพราะว่าเด็กเขามาเที่ยวชมภาพบรรยากาศด้านในอย่างสวยงามทุกคน เพราะว่าก็จะเก็บเกี่ยวไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ว่าแพรวาได้เคยมาณจุดจุดนี้ครั้งหนึ่งในชีวิต นี่นะคะ ดอกอะไรนะ เขาเรียกว่าดอกอะไรอ่ะ อันนี้คือไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าดอกอะไรอ่ะทุกคน แต่คือสวยมาก นี่ค่ะ อันนี้มันคือแบบแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะทุกคน เราจะไปกันเลย สวยงามหลายพี่น้อง นี่นะคะ ไป จ้ะ ได้ไม่มีแว่นตากันแดด เพราะตอนนี้มันแดดมากกันแดดแรงจุดๆเลย เอามุม มุมไหนก็ได้น้องพี่แต่พี่มองไม่เห็นแล้วเพราะว่ามันแสบตา พี่น้องมันแสบตานะทุกคน นี่เลย งามพี่น้องงามขนาดงามหลาย บอกเลยคำเดียวว่างาม
สวยมาก
และแดดกะแหง อันนี้เป็นเวลาสี่โมง
ครึ่ง
สี่สิบห้าเออสามสิบห้านาทีทุกคน
กำลังสี่โมงครึ่ง
สี่โมงสามเพิ่งบ่
สี่โมงครึ่ง
โอเค สี่โมงครึ่งทุกคน สี่โมงครึ่งแต่ว่าแดดแห้งขนาดพี่น้องแห้งขนาด
แดดมาก
แห้งมากๆนี่เลย
แดดแห้งหลาย
ยิ้มหนึ่งสองสามยิ้ม แจ๊ะแจ๊ะ <laughs> ยิ้มจนแขวแห้งเลยพี่น้อง กล่องหนางามกว่ากล่องหลังเด้อ เนี่ย เอาไหมไปยืนไปพี่ถ่ายรูปให้ นั่งสวยๆเลยกระเป๋าก็พอปลดก็ปลดก่อน รูปออกมาจะได้สวย ทุกคนแพรว่าจะถ่ายรูปให้น้องรัดเนาะ เก็บไว้เป็นความทรงจำพี่น้องถอดแมสไหม อ่าหนึ่งสองสาม เอาเห็นครึ่งหน้าแล้วก็ให้เห็นภาพบรรยากาศด้านหลัง รอบๆอืมสวย แต่ถ่ายทำไมเห็นแค่ครึ่งนั้นน่ะ
เอ้าจะบ่จักแฟชั่นนางแบบไทย
โอ้ดูหน้าตานางแบบ <laughs> จริงค่ะทุกคนคนเราก็ต้องเชื่อมั่นในความสวยของตัวเองก็เข้าใจแหละ นี่นะคะ
เอาถ่ายเป็นรูปหนึ่งค่ะ
มามามา
ต้องหูเด้อ
โอ้สวยมากทุกคน งามขนาดเนี่ย ยอมตากแดดเด้อ เอฟ ซี เอ้ย เอฟ ซี เนี่ย ยอมตากแดดตากนายเพื่อให้ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเด้อ งามคัก คุณถ่ายให้ฉันได้ไหม ฉันจะไปเป็นนางแบบ คุณถ่ายวิดีโอเลยนะ ถืออย่างนี้ถือนิ่งๆนะ
โอเค
แล้วก็คุณก็พากไปแล้วก็สวยไหม พี่น้องเห็นบอ ด้านหลังของแพรวาเนาะแบบเลยบอกได้เลยว่างามที่สุดเลยพี่น้องเอ้ยงามแบบมากๆเนาะ และก็แบบขนาดว่าช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาที่แดดแห้งขนาดนี้เนาะทุกคนก็ยังงามและก็งามอหลีงามอหลีอลอเป็นครั้งแรกในชีวิตที่แพรวาได้มาเบิ่งอันนี้เนาะ อ่าถ้าว่าเอิ้นผิดก็ต้องขอโทษขออภัยนะที่นี่นะทุกคนน่าจะเป็นอ่าหอพระราชวังนะทุกคนเนาะถ้าแพรวาอ่าจือบ่ผิดนะทุกคนถ้าจือผิดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะแล้วก็ แพรวากับอ่าน้องแพรวาก็ขอฝากให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แนะนำแพรวาเนี่ยว่าแม่นหรือบ่เนาะเพราะว่าแพรวานั่นออกมาจากอ่า วัดพระแก้วเนาะทุกคนหรือว่าออกมาจากตรงที่แบบว่ากราบอิหยัง พระแก้วมรกตเนาะอ่าและก็ผู้ดีย่างตรงออกมานะทุกคนทางออกเพิ่นก็สิมีบอกว่าไป อ่าทางเดินออกไปหอพระราชวังเนาะ
อืม
อ่าแม่นะทุกคนกับผู้ดีมากับทัวร์เพิ่นที่เป็นชาวต่างชาตินะพี่น้องเนาะออกมาหลายคนขนาดเลยนี่ก็สิมีการถ่ายรูปถ่ายอย่างนะคะ ทุกคนก็สาธุอนุโมทนาบุญกันเนาะทุกคน คือว่ากสิพาไปเบิ่งทุกคนเนี่ย
ถ่ายรูป
ด้านหลัง สวยมากค่ะ ไม่รู้ว่านั่งได้หรือเปล่าแพรวาก็ไม่แน่ใจนะคะทุกคนแต่เขาก็ไม่มีห้ามนะคะก็ ขอประทานอภัยนะคะ ขออนุญาตนั่งนิดนึงค่ะ ได้หรือยังคะ
ได้แล้วค่ะ
อ่าโอเคนะคะในด้านหลัง
เอายืนยืนหันหลัง หันหลังไปนู่น หันข้างแบบว่าข้างนิดนึงแล้วก็หันหน้าไป thank you โอเค ยิ้ม yes
สวยไหม แต่ด้าน น่าจะใช่หอพระราชวังแหละ สวยมากและสนามหญ้าคือจะไม่ให้เราเข้าไปเหยียบนะคะ เราเข้าไปเหยียบไม่ได้ เราจะเดินถ่ายรูปแล้วก็ ต่างๆอยู่ด้านนอกค่ะ เพราะว่ามันมันสวยแล้วก็มันละเอียดมากค่ะทุกคนไปเดี๋ยวแพรวาจะให้ดูนะคะก็ต้องขอบขอบขอบคุณมือกล้องนะคะคุณถ่ายตลอดเลยใช่ไหมเมื่อกี้ โอเค นี่นะคะขอบคุณมือกล้องนะคะมือกล้องของเรา ไปค่ะทุกคน แพรวาสิพาไปเที่ยวชมเนาะ นี่ก็คือดอกไม้เขียวกระจีเลยพี่น้อง นี่นะคะ
สวยสดงดงาม
งามงามขนาดบอกได้คำเดียวว่างาม งามแฮงทุกคน งามอหลี
งามที่ล้นเหลือ
อืมมี มีนกน้อยแล้วก็ดอกบัวพี่น้อง
ดอกบัว
เนี่ยนะคะ โอ้โห ยอด
คุณเอามุมนี้
ถ่ายรูปใช่ไหมคะ
ค่ะ โอเค สวยยืนขึ้นค่ะ Thank you เลิศเลิศมาก โอเค
สวยไหมคะ
สวยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ แล้วก็มุมนี้นะคะ ขอขออนุญาตถ่ายรูปนิดนึงค่ะ
<laughs> ขออนุญาตถ่ายรูปอ่ะ
สวยมาก พยายามสงบเสงี่ยมตัวเอง
แต่มุมนี้มันจะมืดค่ะ เพราะว่ามันโดนแสงอาทิตย์ เอาเลยไหม
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะเอานิดนึงค่ะ
ค่ะ
อันนิดนึงนะคะ สวยไหมคะ
มันมืดมากอ่ะ เพราะว่ามันโดนแสงอาทิตย์
โอเค
ไม่เป็นไร แต่ก็คือสวยเลยแหละ
อย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ อย่างนี้ได้อยู่
เห็นหน้าชัดเลยเต็มเลย
<laughs> มันมืดเพราะว่ามันโดนแสงอาทิตย์ โอเคพอ
เดี๋ยวมาค่ะ
โอ้โห ศิลปะวัฒนธรรมการ
ตกแต่งสวยงาม
ทำการตกแต่งสวยงามมาก
เนาะ
สวยสวย
โอ้สวยมาก
ไปยืน โอเค
โอ้ตัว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 นี้นะคะ ภาพต้องนิ่งค่ะ ใจต้องนิ่งนะคะ นิ่งมาก ค่ะทุกคน เก็บให้ทุกรายละเอียด ทุกระเบียบนิ้ว
ไปหมดแล้วเหลือแค่สองพี่น้องค่ะ
อ่าเข้าไปหมดแล้วนะคะ ทุกคน <laughs> คือเหลือแค่เราสองพี่น้องนะคะ เหลือแค่เราสองคนพี่น้อง ส่วนทัวร์ที่เขามาเที่ยวตรงเนี้ย คือเขาไปหมดแล้ว สวยมาก พระอาทิตย์ดวงใหญ่มาก ทุกคนมีดวงเดียวในโลก แต่ก็ใหญ่มากแล้วก็ร้อนมาก อ่า นี่มือกล้อง อ่า อ่า ถ่ายให้มือกล้องหน่อยอะค่ะ ไป คุ้มเป็นคุ้มนะคะ วันนี้ทั้งวัน อยู่ตรงนี้ที่เดียว นี่ค่ะ แต่ว่าชอบนะคะ ชอบธรรมชาติ สวยงาม อุ้ยต้นมะขามพี่น้อง เพิ่นตัดออกมาได้ไหนเพิ่นต้อนกิ่งออกมาได้ไหนนี่ อันนี้คือต้นมะขามด้วยพี่น้องนี่ นี่นะคะ ก็จะมีกระจุกกระจิกนี่เลย ดอกมะขามนี่
ทำได้ไงวะ
ทำได้ไงสวยมาก คือทำได้ไง นี่นะคะ ก็จะตอนกิ่งออกมาแล้วก็ตัดเป็นพุ่มๆนะคะ นี่ค่ะ นี่เลย นี่นะคะ นี่ค่ะ ถ้าทำได้ไงให้มันออกมาสวยแล้วก็มีเอกลักษณ์แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูปตรงนั้นพี่ถ่ายให้มา ไปยืนตรงนั้นเลย ตรงตากแดดอะ เออตรงตากแดด อ่ะตรงนั้นเลยค่ะ โอ้โหมือกล้องของเราก็แต่งตัวนะคะทุกคนเหมือน จะออกไป เกี่ยวข้าวนะพี่น้อง สวยงามเนาะ งามหลาย
จอไปเยี่ยม
อ่าถ่ายถ่ายให้พี่หน่อยตรงนี้ได้ไหม แต่ว่ามันไม่มีคนแล้วนะน่าจะเนี่ยนะ อ่ะตรงนี้เลยนะนี่แน่เห็นอย่างนี้
โอเคไปยืนตรงนู่น
โอเค พี่ขออนุญาต สต็อปกล้องไว้ก่อนได้ไหม
อ่า นี่นะคะ ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อย ไป สวย ท้ายคุณพี่คะมุมนั้น
สวยไหม
อืม
ก็ไม่เท่าไหร่ไปพอแล้ว เก็บเกี่ยวภาพบรรยากาศนะคะทุกคนอันนี้เลยนะคะ ไปเดี๋ยวเราจะออกกันแล้วนะคะ นี่เลยทางออกของเรานะคะเราก็จะออกแล้ว นี่ค่ะ วิทางออกนี่สวยมากน้องไปยืนไปพี่ถ่ายรูปให้ นี่ค่ะ เราก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชม นี่เลยค่ะ ออกมาด้านนอกแล้วค่ะ นี่นะคะ สวยมาก สวยงามจริงๆสุดยอด งามหลายพี่น้อง เพว่าบูฮูว่า อ่ะ เพว่าบูฮูว่าท่านผู้ชมจะตื่นเต้นคือกันกับเพวาหรือบ่เนาะแต่เพวาบอกเลยนะทุกคน <laughs> ว่าตื่นเต้นมากพี่น้องตื่นเต้นขนาดเลยตื่นเต้นแฮงแล้วก็ดีใจหลายเนาะ เบาแล้วเบาอีกพี่น้องเบาเบิดมือมื้อนี้เพราะความดีใจที่ได้มาเที่ยวเนาะ ดีใจสุดๆพี่น้องเอ้ย งามขนาดเลยนี่ค่ะมุมนี้สวยมาก นี่ถ่ายรูปได้ไหม เก็บไว้เป็นที่ระลึกพี่น้องเนาะเอาไว้เป็นความทรงจำดีๆที่ว่าเราได้เข้ามาเที่ยวชมภาพบรรยากาศเนาะในอ่า สถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสถานที่สำคัญของอ่าเป็น สำคัญของอ่าพี่น้องชาวไทยนะทุกคนหรือว่าคนไทยนั่นเองนะคะทุกคนเนาะดีใจหลายนะคะไป เดี๋ยวเราก็ออกไปเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่า มันก็เป็นเวลาสี่ห้าโมงแล้วเนาะเพราะว่ากันยังอยากจะไปเที่ยวอ่ะ วัดอรุณนะทุกคนแต่บ่ฮู้ว่าสิไปทันหรือบ่เนาะ เพราะว่ามันก็เป็นเวลาห้าโมงแหละน่าสิทันเพราะว่าเพิ่นปิดเพิ่นอาจจะปิดหกโมงนะพี่น้องเนาะอยู่ในวัดอรุณน่ะ ก็บ่แน่ใจคือกันนะจ๊ะพี่น้อง โอเคนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ อี พี นี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะ กับการที่เที่ยวชม เนาะ
ค่ะ
ที่สถานที่สวยๆทุกคนคะ ตรงนั้นคือเรายังไม่ได้ไปเลย เดี๋ยวพี่วาจะพาไป
เพราะว่าจะจบไม่ยังไม่จบนะคะ
ยังไม่จบค่ะทุกคน ไปค่ะ ขออนุญาตอีกนิดนึง นี่มันเป็นทางเดินอ่ะ นี่ค่ะ
หอรวมห้ามผ่านทางนี้ เข้าไม่ได้
ก็ไม่ได้เหรอ
ใช่ เนี่ยเข้าไม่ได้
ทุกคนคะคือด้านในสวยมาก พี่น้องข้างในนั้นสวยงามมาก พี่น้องเอ้ยมันมีดอกไม้เนาะ แต่ว่า เพื่อนบอกให้เฮาเข้าไปนะทุกคน คลิปนี้ก็คงต้องจบแค่เพียงเท่านี้แหละจ้ะพี่น้อง โอเคแล้วจ้ะพี่น้องเนาะคลิปนี้แพรว่าก็ต้องขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้ะเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทั้งต่างประเทศเด้อจ้าที่เขามาติดตามรับชมรับฟังเนาะแพรวากับน้องรัฐนะคะ ทุกคนก็ต้อง ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านค่ะ อยากจะบอกว่า เป็น ประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ รู้สึกดีใจนะทุกคนถึงอากาศมันจะร้อนขนาดไหน แต่ก็ข้างในยังเย็น เพราะว่าเราได้เห็นสถานที่แล้วก็ภาพบรรยากาศต่างๆนะคะ ที่สวยงามมาก เป็นเอกลักษณ์มากและสวยงามจริงๆ ทุกคนงามงามหลายทุกคนเนาะงามสำหรับสำหรับความรู้สึกของแพรว่าเนาะแพรว่าบ่ฮู้ว่าคนอื่นจะรู้สึกแบบใด แต่สำหรับโตของแพรว่าเองนะทุกคนแพรว่าบอกว่ามันงามมากๆเนาะทุกคนเพราะว่าในสิ่งที่แพรว่าเห็นนะแพรว่าบ่สามารถที่จะเฮ็ดออกมา ได้สวยงามแบบนี้เนาะทุกคนแต่ว่าอ่า ก็ยังมีเนาะเพิ่นก็ยังเฮ็ดออกมาให้เฮาได้ชื่นชมนะทุกคนก็เลยแบบดีใจค่ะทุกคนเนาะโอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะคะ บ๊ายบาย